สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ มาทักทายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อฟรีไซส์ เสื้อคลุมกิโมโนนะคะ สวยมากเป็นผ้าไหมนะคะ สามารถสวมใส่ข้างนอกค่ะ ใส่เสื้อกล้ามด้านในหรือว่าจะมีเสื้อด้านในแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้คลุมจะดูดีมากๆเลยนะคะ สนใจก็สอบถามได้ค่ะ มีไม่กี่ชิ้นสำหรับวันนี้ เอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ เผื่อว่าใครสนใจผ้าไหมนะคะ ใส่แล้วดูดี ดูแพงแน่นอนนะคะ เป็นเสื้อที่มาจากทางร้านนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นเสื้อคลุมกิโมโนนะคะ ราคาแจ้งไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ